สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าวันนี้ป้าอ้อยก็มาพบกับเพื่อนๆเหมือนเดิมเนาะวันนี้ป้าอ้อยก็จะมีลูกไม้หน้าโบราณมาแบ่งปันเหมือนเดิมเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ป้าอ้อยก็เอามาจากสวนน้องแบงค์เนาะเขาชื่อสวนปัญญาธรรมนี่แหละอยู่สุพรรณบุรีเหมือนกัน แต่เขาไม่ได้อยู่ที่ YouTube ถ้าเกิดใครสนใจลองเข้าไปดูในใน Facebook เข้าก็ได้นะจ๊ะ แต่เบอร์โทรจำไม่ได้อะ <laughs> มาเริ่มจากกระถางนี้ป้าอ้อยจะไม่จะไม่ไล่เรียงหนึ่งสองสามนะแต่ให้เพื่อนๆจำเบอร์ไว้นะพอป้าอ้อยก็เขียนเบอร์ไว้แล้วแล้วป้าอ้อยก็เอามาเอามาลง ก็มาหยิบอาจจะไม่ได้เรียงตามเบอร์เนาะนี่นี่เป็นลูกไม้จะเป็นลูกไม้นะโบราณลูกไม้ยักษ์นั้นเลยแล้วนี่ดูซี่นี่สวยๆแบบนี้เลยเห็นปะจ๊ะ ซี่ชัดแบบนี้เนาะอันนี้เบอร์ เบอร์ อันนี้เบอร์หนึ่งจ้ะเบอร์หนึ่งเนาะจำไว้นะจำเบอร์ไว้นะจ๊ะเบอร์หนึ่งนี่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี่เบอร์หนึ่ง นี่นะจ๊ะ ต่อไป อันนี้นี่ก็จะเป็นลูกไม้เนี่ย พวกตระกูลลิงตระกูลยักษ์นี่แหละนี่เห็นปะจ๊ะให้ดูเนี่ยหน้าไม้แบบนี้เลยนี่สวยๆแบบนี้เลยเนาะ ให้ดูนี่สวยๆแบบนี้เลย อันนี้เบอร์ เบอร์ห้านี่อันนี้เบอร์ห้านะจ๊ะนี่เห็นไหมสวยปะจ๊ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เบอร์ห้า ต่อไป อันนี้ อันนี้สวยมากนี่เป็นกอโอ้โหซี่ว่าน ว่านจ้อยนี่มีติดด่างติดอะไรเนี่ยเขาเรียกด่างเรียกป้ายอะไรนี่แหละนี่ป้าอ้อยให้ดูเลยโน่นเที่ยงในกาซี่ก็จะเป็นแบบนี้นี่ลูกดกเลยเต็มอก อันนี้ เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดนี่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะจ๊ะหนึ่งร้อยสามสิบบาทเนาะเบอร์เจ็ดชัดไหมจ๊ะทุกอย่างจะอยู่ในกระถางหกนิ้วนะจ๊ะหกนิ้วหกนิ้วหกนิ้วครึ่ง นี่ ต่อไป ต้นนี้ นี่นี่ก็สวย จะเป็นนี่เห็นไหมกาซี่ไอ้ที่ขาวๆนี่คือหนามมันเป็นตะกอนนะจ๊ะเนี่ยมันเป็นเยอะมันก็เลยเป็นอย่างนี้แต่จริงๆเห็นไหมซี่สวย นี่กำลังกัดซี่แล้วดูลูก ลูกเต็มอกเลยไม้นี่ประมาณปีนึงได้แล้วนะจ๊ะนี่ลูกมาแบบนี้เลยเนาะอันนี้เบอร์ซ่องเบอร์ซ่องนี่ หนึ่งร้อยสามสิบบาทนี่เบอร์ซ่อง ใครสนใจก็สามารถแคปรูปไว้เลยเนาะแล้วก็ส่งให้ป้าอ้อยดูได้เลยไม่ต้องกังวล ต่อไปนี่อันนี้พวกลูกน่าจะเป็นพวกลูก เท้าพันตาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยให้ดูสิเนี่ยเห็นปะ ลูกยักษ์ลูกอะไรแหละแต่ออกมาจะเป็นสีแดงแบบนี้หมดเลย อันนี้เบอร์เบอร์อะไรว่า อันนี้เบอร์หก เบอร์หก นี่เบอร์หกก็หนึ่งร้อยสามสิบบาทนี่นะจ๊ะอันนี้ไม่ใช่ยานะแต่หนามันเป็นตะกอนไงบ้านป้าอ้อยก็หนามก็เป็นตะกอนอย่างนี้แหละพอเวลารดแล้วมันชอบเป็นแบบเนี้ยเนาะ นี่อย่าลืมนะจ๊ะอันนี้เบอร์หกหนึ่งร้อยสามสิบบาท ต้นเนี้ยสวยป้าอ้อยชอบแบบหน้าโบราณโบราณแล้วกิ่งนี้นี่เป็นหมายนอกตู้นะไม่ต้องกังวลดูกิ่งดิไม่ได้ดามไม่ได้อะไรเลยเด้ เป็นเรื่องจริง ไม้น้องเขาสวยไม่ต้องกังวลจ้ะนี่เขาจดทะเบียนชื่อของเขาไล่อ่าน อันนี้เบอร์สามมันจะมีดอกด้วยหรือไงก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ยเราทรงใบเนี่ยโอ้โหยาวเรียวเฟียบนี่ให้ดูกระดูกชัดเจนแจ้มแจ้วแต่จะกัดซี่ไหนไม่รู้นะนี่ เบอร์สาม หนึ่งร้อยสามสิบบาทนี่เบอร์สาม ต่อไป เดี๋ยวก่อนนะอุ๊ย นิ้วก็ใหญ่อีก บังเข้าไปอีก อึ๊บ ต่อไปโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ต่อไปนี่นี่ก็สวย แต่มันเป็นแบบเนี้ย <laughs> น้ำไงเพื่อไม่ให้มันนั้นแต่เนี่ยให้ดูว่าใบแข็งแรงแล้วนี่ก็สวยมากเลยนี่ให้ประจักษ์แล้วเนี่ยดูลูกเต็มอกหมดเลยนี่ให้ดู เป็นบอนเก้าบอนลูกยักษ์ลูกลิงนี่แหละบอนน้าโบราณอันนี้เบอร์สี่ นี่เบอร์สี่หนึ่งร้อยสามสิบเหมือนกันจ้ะนี่สวยๆเลย นี่ให้ประจักษ์ ไม่ต้องกังวล บอนที่นี้สวยแน่นอน ต่อไปโอ้โหยิ่งต้นนี้นะ ถึงลูกไม่เยอะแต่ก็สวย อันนี้เบอร์เก้าโอ้ยใบนี้ห่อข้าวกินได้เลยนะจ๊ะ ยังกับใบบัวนู้นเห็นเปล่า นี่เบอร์เก้าหนึ่งร้อยยี่สิบอันไหนที่ไม่มีลูกป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบ อันไหนมีลูกก็ข้อหนึ่งร้อยสามสิบเขาเลี้ยงลูกเขาไงเนาะ นี่ ต่อไปเมื่อกี้เบอร์เก้านะจ๊ะเนี่ย ไอใบใหญ่ๆที่ห่อข้าวได้นี่เบอร์เก้านะหนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้นี่อันนี้น่าจะเป็นพวกลูกไก่หรือเปล่าก็ลูกยักษ์เหมือนกันแหละถ้าเป็นพวกตีชฎาเขาก็กัดซี่แบบนี้นะเนี่ยเห็นปะ ลูกเต็มอกเลยอันนี้เบอร์แปด นี่ เบอร์แปดดกๆแบบนี้เลยหนึ่งร้อยสามสิบเหมือนกันนี่เบอร์แปด ต่อไป อันนี้ลูกไก่ กำลังมีดอกเลยคืออันนี้แบบแก้จัดเลยนี่ จะบอกว่าใบใหญ่ก็อันเมื่อกี้อีกเนี่ยใหญ่มากเนี่ย มันจะคล้ายๆส้มป้าธนาไหมใช่ปะฮิบอยว่ามันเมื่ออยู่เด้ อันนี้เบอร์อะไรเนาะ อันนี้เบอร์สิบหนึ่งร้อยยี่สิบมีต้นเดียวจะมีดอกด้วยนี่ใครจะไปผสมพันธุ์ นี่เห็นป่ะจ๊ะนี่ อันนี้เบอร์สิบหนึ่งร้อยยี่เอ้ยหนึ่งเออถูกแล้วแหละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ต่อไปเบอร์ อันนี้น่าจะเป็นลูกเชิญธง ดูก่อน อันนี้เบอร์สิบเอ็ดโหแต่จะสวยกว่าเชิญธงนะ พอเม็ดเป็นสีส้มๆนี่ให้ดูนี่ ให้ดูแล้วก็อะไรปนมาด้วยอันนี้ไม่รู้นะไม่นับแต่มันอยู่ด้วยกัน <laughs> มีสะพานด้วยนี่ลูกเชิญธงน่าจะใช่เนาะหรืออะไรก็ไม่รู้นะนี่แหละ อันนี้เบอร์เมื่อกี้เบอร์อะไรวะ พูดผิดเบอร์สิบเอ็ดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี่เบอร์สิบเอ็ด น่าจะเป็นลูกเชิญธงหรือลูก ลูกอะไรไม่รู้แต่เม็ดสวยนะนี่มันออกส้มๆนี่เนาะ เบอร์สิบ เอ็ดเบอร์สิบเอ็ด ต่อไปเบอร์สุดท้ายเบอร์สิบ สิบสอง นี่ ให้ดู นี่ก็มีมีดอกเนี่ยโอ้โหสวยมาก นี่เห็นป่ะจ๊ะเนี่ย แถมติดด่างเลยนะนี่เห็นไหมลูกติดด่างเลย นี่ เบอร์สิบสอง ต้นสุดท้าย มีดอกเบลอเลย หนึ่งร้อยสามสิบบาทนี่ละจ๊ะ เออ นี่ก็จะเป็นลูกไม้สวยๆนี่เนาะนี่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 นะจ๊ะ อันนี้ต้นที่ยี่สิบสองนี่ให้ดูใบ นี่แบบนี้เลยโอ้โห จัดจานในย่านนี้ นี่ต้นที่ยี่สิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบบาทต้นที่ยี่สิบสองไอ้นี่มันซุ่มปะเอาออก ต้นที่ยี่สิบสอง ต่อไป ต้นที่สิบแปด นี่ อันนี้ก็คือลูกวิรุณจำบังนะจ๊ะแม้เป็นวิรุณจำบังนี่ให้ดูแบบนี้ แล้วก็มีดอกแล้วด้วยนี่ต้นที่ เท่าไหร่นะ สิบแปดนี่หนึ่งร้อยสามสิบบาทต้นที่สิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบบาท ต่อไปนี่โอ้อันนี้ต้นที่ยี่สิบนี่ สวยๆแบบนี้เลยจะให้ดูวันนี้เขาด่างนะ เขาเป็นไม้ด่างนะจ๊ะด่างชมพูหวานหวานแบบนมเย็นเลยนี่แล้วก็กระดูกชัดเจน นี่เห็นปะจ๊ะ อันนี้ต้นที่เท่าไหร่ดูไหม เดี๋ยวขอดูเลขก็ ต้นที่ยี่สิบหนึ่งร้อยสามสิบบาทนี่ต้นที่ยี่สิบ ต่อไป อันนี้ต้นที่สิบเก้าโอ้ยนี่ สีจัดจานในย่านนี้เห็นปะจ๊ะนี่ เขาจะติดด่างติดแบบนี้เลยนี่ ต้นที่ สิบเก้าอันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้าต้นที่สิบเก้าหนึ่งร้อยสามสิบบาท ต่อไป อันนี้ต้นที่ยี่สิบเอ็ดนี่อันนี้ลูกอะไรนะ อะไรวะ ที่ด่าอะไรสักอย่างนะ เนี่ย เนี่ย เห็นปะจ๊ะ อันนี้ต้นที่ที่เท่าไหร่ลืมอีกแล้ว ต้นที่ยี่สิบเอ็ดโอ้โหดูลูก หนึ่งร้อยสามสิบบาทต้นที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไป ต้นนี้ต้นที่สิบหกโอ้ยนี่ เห็นปะจ๊ะต้นที่สิบหกนี่นี่ให้ดูใบไม้ใบไม้นี่ กัดแบบนี้เลยแล้วดูลูกเต็มอกเลยนี่ หนึ่งร้อยสามสิบบาทอันนี้ต้นที่สิบหกนะจ๊ะ ต่อไป ต้นเนี่ยสวยที่ว่าลูกวิรุณจำบัง เนี่ยแล้วเข้ากระติดเนี่ยเห็นปะ แต่ของป้าอ้อยนะมันเป็นด่างนี่เห็นเห็นด่างไหม เนี่ย น้ำป้าอ้อยมันเป็นตะกอนเนี่ยเนี่ยทรงใบเนี่ยโอ้โหแล้วมันเป็นสีน้ำตาลแบบดุมากเลยเนี่ยเข้าด่างเดี๋ยวก่อนมันแดดนะมันมาพอแดดพอดี นี่ เห็นปะจ๊ะเนี่ยสวยไหม แล้วดูลูกนี่ด่างมาครึ่งนึง พอน่าจะเป็นเท้าฮิรันอ่ะอันนี้ต้นที่สิบสี่แล้วก็มีต้นเดียวนี่เห็นปะจ๊ะ ต้นที่สิบสี่นี่หนึ่งร้อยสามสิบบาท หนึ่งร้อยสามสิบบาท ต่อไปอันนี้ลูกนางผิว ไม่เมื่อนแม้ตรงไหนเอาปากกามาวงต้นที่สิบห้านี่ เนี่ยลูกนางผิวไม่เมื่อนตรงไหนไม่เมื่อนแม้ตรงไหนนี่ หนึ่งร้อยนี่ให้ดู มันแบะ แต่ให้ดูว่าสวยเนี่ยก็มันกิ่งบอนนอกตู้เนาะอันนี้ต้นที่เท่าไหร่ลูกลูกนางผิวนี่ต้นที่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้ะนี่ ต้นใหญ่ไฟกระพริบต้นที่สิบห้า ต่อไป คู่เนี้ยคือแบบว่า อึ๊บ แบบแพงมากนะที่เข้าค่ายอ่ะเข้าขึ้นไหลเข้าค่ายซ่องร้อยนะแต่ป้าอ้อยค่ายร้อยสามสิบลูกวิรุณจำบังเนี่ยไม่เมื่อนตรงไหน ที่พ่อเป็นกลุ่มกันอาซ่าเนี่ยไม้ฝักเดียวกับต้นต้นเมื่อกี้เนี่ยต้นที่เท่าไหร่ลืมไปแล้วที่ใบแดงๆเนี่ยแล้วลูกเต็มอกเลย อันนี้ต้นที่สิบเจ็ดนี่ หนึ่งร้อยสามสิบบาทต้นที่สิบเจ็ด ไข่เนี่ยมันไม่เหมือนแม่ตรงไหนเนี่ยเห็นไหม นี่ ต้นที่สิบเจ็ด ต่อไปต้นที่สิบสามเนี่ยโอ้โหอันนี้ยิ่งสวยหมายหน้าหนีเนี่ยให้ดูข้อใบดิ เห็นปะ ดู ข้อใบเนี่ยสวยมากเลยอันนี้ต้นที่สิบสามหนึ่งร้อยสามสิบลูกวิรุณจำบังเหมือนกันแต่ป้าอ้อยว่าน่าจะมีเนี่ยป้ามนนทกมาด้วยพอเม็ดซี่ชมพูแล้วส่งใบแบบนี้เลยเนาะ ใช่เนี่ยต้นเนี่ย อันนี้ต้นที่สิบสามเพราะป้าอ้อยคิดว่าแบบนั้นนะ ว่าน่าจะเป็นลูกนะลายป้ามนนทกด้วยเนี่ยเพราะว่าดูทรงใบเนี่ยใช้เลยนี่เนาะ เอาละจ๊ะ <coughs> ป้าอ้อยก็จะมีลูกไม้วันนี้มาแบ่งยี่สิบซ่องยี่สิบซ่องกระถางเนาะใครสนใจต้นไหนก็ให้จำเบอร์ไว้เพราะป้าอ้อยอะเคี่ยนเคี่ยนป้ายแล้วก็ทิมทิมไว้แล้วป้าอ้อยก็จะมามาไล่ค่ายทีละทีละกระถางก็จิบยิบเป็นต้นเลยไงไม่ได้เลี้ยงหนึ่งซ่องซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเพราะป้าอ้อยต้องมือถือกล้องอันนึงไงไม่ได้นั่งไหลแบบตะก้อนเพราะว่าภาพมันไม่สวยเนาะแบบนี้พี่ป้านาอาบอกโอ้ยภาพชัดดีสวยดีป้าอ้อยก็ดีใจเลยจ้ะเนี่ยเห็นไหมมันก็สวยป้าอ้อยก็สามารถถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยเนาะ เนี่ยว่าต้นไม้มันสวยจริงๆแล้วชุดนี้ก็จะเป็นลูกไม้ค่าส่งป้าอ้อยก็คือกระถางที่หนึ่ง เจ็ดสิบบาทกระถางที่สองเจ็ดสิบบาท ถ้าเกิดขายสั่งสามกระถางป้าอ้อยข้อค่าส่งที่แปดสิบห้าบาทนะจ๊ะเนาะเฉพาะชุดลูกไม้เนี่ยนะวันไหนเธอค่าส่งขึ้นลงแบบไหนเดี๋ยวป้าอ้อยจะบอกแต่ชุดเนี้ยป้าอ้อยข้อเพราะว่ามันหนักจริงๆ เออต้นไม้ของน้องแบงค์เขาดีจริงๆเนาะป้าอ้อยก็เลยเอามาแบ่งปันพี่ป้านาอาประมาณนี้ใครคนไหนสนใจแต่รับรองว่าใครได้ไปอ่ะคุ้มเชื่อป้าอ้อยแน่นอนเพราะเป็นต้นไม้สวยจริงๆนี่เห็นปะจ๊ะสวยทุกต้นนี่เนาะ สุดท้ายนี้ป้าอ้อยก็ขอฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจ้ะขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคน วันนี้ป้าอ้อยขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้ สวัสดีจ้า